เฮ้ยพวกเราเว้ย จิงเหลนเข้าเมือง
ไม่ใช่เขามาเลือกคู่ยืนนี่เลยแม่นาง
ไม่ใช่ไอ้เหลง
แม่นาง
ว่าไปเสริมคางซะหน่อยเนี่ยปากติดคางแล้วมึงเนี่ย
ปัดคำไง หวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกุมารหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เชื้อพระวงศ์
แล้วแต่มึงจะคิด คนเจียน
ฮะ
คนเจียน
ขนเตียน
ขนมึงมีเยอะนี่จะเอาขนอะไร
ไม่ใช่ของเจียงคงเจียง
ขนจีน
คนเจียง อันนี้ฉันเป็นคนเจียงฉันมาจากเมืองไหหลำ
ไหหลำ
ไหหลำฉันชื่อ ชำฉีหลีเกี่ยวหวด
ทำที
หลีเกี่ยวหวด
ทำสีหลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
ลวดเกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันลูกไม่เคยเกี่ยวเลย
ลวดไม่ต้องเอามา
ไม่เกี่ยวกันฉันชื่อชำฉีหลีเกี่ยวหวด
ทำทีหลีเกี่ยวหวด
ได้ข่าวว่ามีเลือกคู่
มี
ฉันจะมาเลือกคู่บ้างนะ
ครับผมแต่ว่าเขาเป็นเจ้านะมีนะ
ฮะ
มีฐานะเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า
มีบ้างฉันมีฐานะนะ
ฐานะอะไร
พ่อฉันนี่มีอาชีพพ่อเหีย
ทะลึ่ง
ไม่ทะเลื่อน บ้างฉันนี่มีอาชีพพ่อเหีย พ่อเหียพ่อเหีย
ทอดแห
พ่อกูนี่ถอดเหีย พ่อมีอาชีพถอดเหีย
พ่อมีอาชีพทอดแห
วันนั้นพ่อออกทอดเหียกลางทะเล
วันนั้นพ่อออกทอดแหกลางทะเล
พอถึงทะเลปุ๊บพ่อเหวี่ยงเหียไปเลย
เหวี่ยงแหออกไป
เหวี่ยงเหียลงน้ำเลยพ่อฉันก็นั่งทอดเหียทอดเหียพ่อฉันก็ดึงเอ๊ะ เหียไม่ครึ่งเหียไม่ครึ่ง ดังกึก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 
มันโดนอะไร
มันติดต่อ มันติดต่อ
แหติดต่อ
มันติดต่อพ่อฉันก็ดึงกึกกึกกึกดึงไปดึงมาเหียขาดเลย
ทำมาหากินไม่ได้เลย
ทำมาหากินไม่ได้ต้องแบ่งเหียกลับไปบ้างให้แม่เย็ดให้
พ่อกับแม่คนละอาชีพกันเหรอ
คงหลายอาชีพกัน
แม่ทำอะไร
แม่มีอาชีพเย็ดจักร
เย็บผ้า
แม่ชอบเย็ดจักร
แต่ซ่อมแหพอได้
ก็ไปนั่งเย็ดเหียกัน
ฮะ
ไปนั่งเย็ดกันนะ
ไปนั่งเย็ดไอ้บ้า เย็ดแห
อะไรไปนั่งกูสั่งไม่พุกแล้วนะไปนั่งนั่งแหละ
อะไร
ไปนั่งเย็ดเหีย ก็เย็ดกันไปเย็ดกันมาพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
ทำไมอ่ะ
พ่อเย็ดเหียขาดเลยอ่ะ
นอน พ่อเขาไม่เป็นอ่ะ
แต่พูดถึงเย็ดจักนะ เย็ดกันทั้งบ้างเลย พี่สาวก็เย็ดเป็นพี่ชายก็เย็ดเป็นตอนนี้พี่สาวตายคาจักไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเย็ดทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้
ไม่พักไม่พอง
แขกเยอะเลย
มีพี่ชายเหมือนกันนะพี่ชายเนี่ยเย็ดเก่งมากเลยสุดยอดเลยอ่ะ
นี่
ใคร
พี่เบียด
ไอ้บิ๊กอ่ะ
พี่เบียดพี่เบียดอ่ะพี่เบียดเรื่อยๆพี่เบียดเนี่ยเขาตลกเย็ดก็ไล่
โอ้
ตีลังกาก็เป็นตอนนี้เขาไล่ฉายาแล้วนะ
ว่า
จอมยุทธผู้ยอกเย็ด
ถึงจองชุดเหรอ
พี่กูลังมากเลยอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
โอ้ยตีลังกาไม่เป็นหรอกฉันถนัดโก้งโค้งเรียกอย่างเร็ว
มึงก็พิสดารนะไอ้นี่
ไม่ใช่ไงสุดยอดไงตอนนี้ลิเกสองลังก็ไปหัดเย็กกับพี่ชักคงหนึ่งไหม
เนี่ย ใครวะ
เขาชื่อคุงอะไรวะคุงหลอกทองอะไรวะ
อ่ะ ไม่
ดอกดิน
เฮ้ยคุงหลอกดิงอ่ะ ตีตะจุกจะหลุกนะว่ารีบเข้าไปเลือกคู่ดีกว่า
ไปเลยนะจ๊ะ
ไปใกล้ๆเลยลูก
มาแล้วลงนั่น
เผื่อจะถูกใจนะลูกนะ
ฮะ
มาจากประเทศจีน
โอ้ดูข้างหลังสวย
มาไกล
เฮ้ยนี่เข้าข้างในนี่เดี๋ยวไก่เขาหาย
ด้วย
ไปกินไก่
โอ้
หวัดดีเหล็กแม่
เป็นไงลูก ปากแบะเหมือนแม่เลยลูก
ถ้าเล่นเป็นลูกสะใภ้เดี๋ยวจะพาไปทำจุกอย่างนี้เลยฮะ
ไปดูใกล้ๆลูกไปเข้าไปใกล้ๆลูกน้องไม่
เออ
หวัดดีค่ะ
กัดหรอกลูก
คนนี้สวยไหมพระองค์ท่าน
สวยมากค่ะ
ถูกใจไหมลูก
รูปร่างนี่ติดตาเลยนะ
สวยที่ตา
หลับไม่ลงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่เป็นมาจากไหนเนี่ย
ประเทศเจียน
ว่าคิ้วอย่างกับ นางในวรรณคดี
คนเจียนคนเจียง
เออหน้าผากขาวด้วย
ผมขาวหยอก
เขาหยอกเล็ก
หยอกกลับได้
ลงแรงเลย
น้ำเยอะ
หยอกได้หยอกได้
หยอกแรง
หยอกได้
น่ารัก
เป็นคนจีนใช่ไหม
คงเจียน
อ๋อ你好你好
อะไรเห่าเห่าวะ
เขาสวัสดีมึงนี่เห่า
อ๋อหนีเห่า
สวัสดีกลับ
สวัสดีกับ
เป็นภาษาจีน
เห่าเห่าโฮ่งโฮ่ง
มึงจีนที่ไหนเนี่ย
กูจริงตองใต้
อ๋อ
จริงตองใต้เขาพูดอย่างนี้
你叫什么名字？
อะไรเจียวเจียวอ่ะ
เขาถามชื่อ
อ๋อหนีเจียวสมุนมีเจอทำฉีหลีเกียวหวด
เอาถามเป็นภาษาจีนตอนใต้กลับ
ถามกลับนะ เก็บไปแต่กระเป๋า
มึงยกไหล่ทำไมมึงเฉยๆเอาพูด
เดี๋ยวมึงไม่ขำนะเดี๋ยวมึงไม่ขำนะ
ไม่ได้มันจะยกไหล่มันจะ
มึง เดี๋ยวไป
我要ใจเป็น
นี่คงบ้างเดียวกูไอ้
เราไม่ต้อง
ไทยสุริยะ
เป็นคนจีนใช่ไหม
คนเจียง
พอดีว่าเราเนี่ยชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งถ้าหากว่าร้องด้วยได้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้เป็นพระมเหสีเลย
ไล่
เดี๋ยวจะให้นั่งเฝ้าอยู่หน้าวังเลย
นี่เขาคิดว่ากูเป็นสิงโตหินเปล่า
ไม่ใช่ เป็นเมียไง
เอาเป็นเนี่ยแล้วแต่
เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วนะ
เคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
เตรียมต่อนะ
แล้วแต่
我听见你的声音，有种特别的感觉，让我不断想，不敢再忘记你。
กูต่อตอนไหนวะ
我知道
หาตังค์ที่มึงอะ
有一个人永远留在我心中，那个这么多的样子想你。
รักนะตัวเอ รักใครหรือเปล่า รักเธอไม่เบา ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้านี่มึงเล่นไม่รู้เรื่องมึงเอาเพลงคนตายมาร้องทำไม
ยังไม่ตาย
จะได้นะ
เป็นไรตาย
ฮะ
เป็นไรตาย
หอยหนีบหู
หอยหนีบหู
เออ
หนีบพ้องพ่อมังเลยอ่ะ
ลุกขึ้นมา
มึงตอบไม่ว่าแล้ว
มานอนเล่นอะไรตรงนี้
ยังไม่ตายร้องไม่ไล่เพลงเจียนนะ
ร้องไม่ได้ทำไมไม่บอก
เอาร้องแต่เพลงไทยเอาเพลงไทย
ร้องไล่แต่เพลงไทย
เพลงอะไรร้องมาสิ
ฟังนะ เขื่อนฝนตก น้องก็หด ให้เพียคุย
คอย
ฝนก็ตรวจลงปอยปอยพี่ยืนคุย
คอย
หลังบ้าน
คอย
พี่ยืนตั้งฟง ว่า กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย รีบกลับไปไหนแล้ว
ไม่ไหวแล้วแสบไปหมดแล้ว
เราเป็นเมียเราต้องทนได้
ไม่เอาก็ได้ไม่รอก็ได้
มีอย่างอื่นไหมล่ะ
นะ
หยอกเบาๆนะลูก
ฮะ
มีอย่างอื่นไหม
จะเต้นก็ไล่
เพลงอื่นไม่มี
จะเต้นใช่ไหม
เต้นเต้นกลางเต้นนะ
ฮะ
กลางเต้น
กลางนอนนี่เหรอ
ไม่ได้นอนนี่กูบอกว่ากลางเต็นอะ
กลางเต็นท์เนาะ
กลางเต็นอะกลางเต็นอะ
ในศาลาก็ได้ไม่ต้องกางเต็นท์หรอก
เดี๋ยวกูต่อยเลยกลางเต็นอะกลางเต็นอะ
การเต้น
กลางเต็นมึงบ้าเปล่า หมานจริงๆ
เต้นสวยๆนะลูกนะแต่ละคน
ชมน้องเบ ล เต้นครับ โอ้โห สวยเหลือเกินมีหาล่าง เฮ้ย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  นี่ เฮ้ยเฮ้ย ไปดิไปดูนะ จับ